โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมเควิ่นนะ วันนี้เราจะมาแจกบิวสำหรับคาตานะสายฟรีนะผมนะ ก็คือฟรีแบบฟรีจริงๆละ ก็คือไม่ไม่ใช้ตังค์สักบาทเดียวเลย ก็หาเองล้วนๆ งบ งบ M ที่ใช้ก็อยู่ราวๆ เจ็ด เอ็ม ครับผมนะ ก็ถ้าปรับตามที่ผมบอกน่าจะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ด เอ็ม เนาะ เงินต้นทุนนี้กำลังถูกว่าไถก็สามารถทำได้เลยแล้วกันนะ มีเงื่อนไขอะไรเล็กน้อยเดี๋ยวจะบอกอีกทีแล้วกันนะผมซึ่งคาตานะตอนนี้ก็ถูกปรับใหม่หลายๆอย่างจนตอนนี้สามารถเล่นได้ง่ายขึ้น แรงขึ้นและเก่งขึ้นเยอะมากนะครับผมนะ แล้วตอนนี้ก็ผมก็เลยแบบว่าเออมาลองเล่นดูสักพักแล้วก็เออมันหนุกดี แล้วก็สนุกว่ามันก็เล่นได้หลายอย่างนะผมนะ แต่อันนี้ก็คือจะมีการผมขอเตือนก่อนนะว่าผมสิ่งที่ผมเล่นอาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะ แต่นี่เป็นการแบบเทสลองเฉยๆ แต่ว่าสามารถเอาไปเล่นตามได้บางส่วนเท่านั้นนะครับผมนะ ก็สามารถไปปรับเปลี่ยนตามที่ผมบอกได้เลย แต่ถ้าอยากเล่นตามผมก็ตามสบายนะ อ่า เราจะมาดูที่ status ตาม step แล้วผม คาตานะ AGI แล้วก็จะเน้นการอัพ AGI นำนะผม เอส ซี อาร์ ตามเนาะ ก็คืออัพ AGI ล้วนๆเลย เพื่อพยายามดันเอ่อตัว เอ เอส พี ดี ให้ให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ เพื่อทำให้การโจมตีมันไม่ติดแอนิเมชันนะผมนะ ก็คือเป็นการเอ่อ cancel นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็คือสามารถ cancel ได้แล้ว แต่ความเร็วยังไม่ไม่เพียงพอนะ ต้องอย่างน้อยเร็วๆประมาณถึง เก้าพัน นะถึงจะสามารถที่จะเอ่อเป็นสาย motion ได้ แต่ตอนนี้ผมแบบงบงบเรียกว่างบงบคนจนนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ อ่า ต่อไปเริ่ม buff บ้าน buff บ้านจะจะกินอยู่ประมาณนี้ผม เอช พี สูงสุด ห้าพัน เอ็ม พี สูงสุด หนึ่งพัน ฟื้นฟู เอ็ม พี โจมตี สามสิบ AGI สามสิบ นะผมนะ หรือจะใส่เป็น เอ จี Critical ก็ได้นะ อัตรา Critical แต่ผมไม่ใส่นะ เพราะว่า เอ่อ อัตรา Critical ผมมันมันล้นๆนะผมนะ ก็เลยไม่ใส่นะ ต่อไปจะมาดูที่เอ่อตัว skill เดี๋ยว ตัว skill ก็จะอัพอยู่ไม่กี่อย่างผมที่เรียกหลักก็คือมี วอคาผมนะ อัพเอาข้าวเอานี้เลยเพื่อเอา buff นะ ต่อไป skill สายเวท สายเวทก็เอาแค่ Impact เอามาใช้ในสถานการณ์ Final ปิด combo เหมือนเดิม แล้วก็ใช้ เอ็ม พี นี้มาใช้ฟื้น mana นะ ดับเบิลอีกแล้ว ต่อไปเอ่อ skill หมัดอันนี้จะอัพไม่อัพก็ได้นะผมอัพมาเผื่อเอ่อ stun บอสในระยะเวลาสั้นๆเฉยๆซึ่งไว้โซโล่คนเดียว ซึ่งผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะอันนี้มาเอาอัพลองเฉยๆก็เอามาทำ challenge skill สนับสนุนแนะนำผมเบออร่าสิบเลย ต่อไป skill เอ่อการสู้รบ อันนี้อัพมาเลยตามที่ตามที่ผมอัพแล้วนะผมทำสายฟรีพลังโจมตีสิบเต็มแรงห้า critical สิบแล้วก็พลังขู่ขวัญสิบอันนี้จะเต็มสิบก็ได้นะผมอัพอัพแค่ห้าเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นผลมากเท่าไหร่นักนะผมนะ ตรงนี้คือไม่ค่อยได้ปิด combo ให้นั่นแหละเอาไว้ต่ออย่างเดียว ต่อไป skill นี่เอ skill ของคาตานะโมโนโนฟู skill นะผมนะก็ อัพตามนี้ครับผมก็คืออัพมาพันเบสสิบนะผมนะ แล้วก็ข้ามมาที่เอ่อเทนริวเซนเซ่สิบนะผมอันนี้อัพมาเผื่อ motion ถึงแล้วในอนาคตก็เลยอัพติดเอาไว้เฉยๆอันนี้จะอัพติดมาด้วยกันนะแต่ผมยังไม่อัพเพราะว่าเอ่อยังไม่ได้ใช้นะผมนะ เพราะว่าตอนนี้ใช้อยู่แค่ อะไรนิดๆหน่อยๆขนาดตอนเทนริวยังไม่ค่อยได้ใช้เลยในตอนนี้เพราะยัง motion ยังไม่ถึงก็เลยปล่อยไว้ก่อนอัพอัพทิ้งไว้เฉยๆนะ ไปข้ามมาเอาดามากาจิสิบนะผม แล้วก็ซันเท ซันเทเซต เซตเทสึนะผมนะก็เป็น skill สำหรับสายเคาน์เตอร์นะอันนี้ไว้เคาน์เตอร์ดับไอ้ damage บอสนะ อันนี้ผมแนะนำว่าเวลาใช้ให้ใช้จังหวะที่บอสเปิด one hit นะผมนะย้ำว่า one hit one hit นี่คือบอสตีเราตายแน่ๆคือเอาเราตายอ่ะ ให้กดตามากาจิไว้ผมนะ ก็จะทำให้เรารับ damage ทั้งหมดและลดเหลือลด เอช พี เราทั้งหมดให้เหลือหนึ่งนะผมแล้วก็ช่วยดีๆในระดับนึงเลย แล้วก็ฟื้น เอ็ม พี ได้เล็กน้อยนะผมนะ เอ่อซันเทเทสึก็คือ skill counter นะผมก็คือถ้าระหว่างมันฟาดสามไอ damage สาม hit อยู่สามารถกัน damage ศัตรูได้หนึ่ง hit แนะนำว่าให้ใช้ตอนบอสเปิด damage เปิด hit หนึ่ง hit นะผมนะ แต่ไม่ค่อยให้แนะนำใช้บ่อยเพราะว่า มันจะติด cooldown การลดป้องกันหรือการเอ่อเนี่ยอะไรผมจะติดเทคนี้ มันจะ cooldown อันนี้อยู่นะ ก็ระวังระวังใช้นิดนิดนึง ใช้ในสถานการณ์ได้ แต่ว่าไม่ค่อยจะได้ใช้บ่อยเท่าไหร่ จะมีใช้ดามากาจิบ่อยหน่อยนึง ต่อไป skill กาลิวทันกาลิวทินเซ่กาลิวทินเซ่ก็อัพสิบแล้วครับผมนะ เอามาไว้ใช้เอ่อ combo เพื่อเอา ดี วาย slash นะผมนะ ต่อไปก็ เอ่อ Shadow Slash นะผมนะ Shadow Shadow Late Slash นะผมก็เป็น skill ไปเปิด combo นะผมนะ ก็คือทำ damage สองฮิต ก็คือแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราเอา Shadow Raid Slash มาเปิดก่อนแล้วตามด้วยการิวเทนเซตามใน combo ครับผมเราจะจะได้ท่าเป็นท่าพิเศษก็คือจะไม่มันจะไม่ล่าเป็นการิวเทนเซมันจะกลายเป็น รีไว Slash ซึ่งเทคก็จะเหมือนเหมือนกันเลยก็คือเจาะเกาะนะผมเป็นการทำเป็นการเจาะเกาะแต่ว่า คือจะแรงกว่า ดี วาย จะแรงกว่ามากนะผมนะอันนี้แนะนำว่าให้เก็บ stack สิบก่อนนะผมนะ stack ของการิวให้เต็มสิบเอยก่อนสิบอะประมาณแปด พอเข้าแปดปั๊บกด ดี วาย เลย ดี วาย จะเก็บ stack สองนะผมนะแล้วก็ มันจะฟันด้วยการิวเทนเซทันทีนะต่อไป มุชิโดมุชิโดอัพสิบนะผมนะมันก็จะเพิ่ม เอ ที เค ของคาตานะเล็กน้อยนะอันนี้ถือว่าของดีนะใช้ได้ระดับระดับนึงเลยต่อไปชุคุจิอัพสิบแล้วนะผมนะใช้บ่อยแน่นอนอันเนี้ยสายสำหรับสายเอจินะแล้วก็ มุคิอุจิเซนโนเซนนะผมก็อันนี้เป็น skill เอ่อตัว buff ของนี่อีกทีนะผมนะก็ทำให้การฟันการฟันแล้วสไลด์หลบอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบ พลิกไปพลิกมาน่ะคือจะทำให้ฮิตถัดไปจากจากนั้นมันจะแรงขึ้นนะผมจากตีพันสองไอพันสองพันก็จะตีเข้าสี่ห้าหมื่นอะไรเงี้ยถ้าใครทำ damage สูงๆก็คืออันนี้คือ skill หากินเลยดีๆนะครับผมนะ ต่อไป skill two hand two hand นี่ผมแนะนำว่าถ้าจะอัพอัพเฉพาะคนที่เล่นสาย คาตานะนินจานะผมนะซึ่งจะมีสมุนนินจาตอนนี้ราคาก็คือก็เอาเรื่องอยู่นะแล้วผมก็ไม่มีตังค์พอซื้อก็เลยปล่อยแม่งแล้วกันนะก็ไม่ได้เล่น แต่ถ้าใครมีอัพเอนินจาไว้ที่มันใช้ให้ให้แบบผล two hand ยังทำงานอยู่ก็คืออัพสิบเลยเพราะว่าจะแรงขึ้นนะอันนี้แนะนำ ไคกิรันชินแน่นอนอัพสิบมานะผมมาเพราะว่าเอามา buff เอ ที เค ฟื้นฟูเอแล้วก็ได้ฟื้นฟูโจมตี เอ็ม พี อัปเกรดทะลุเจาะเกาะอันนี้ถือว่าของดีมากนะผมเอาไว้ใช้ตอนเปิด buff นะผมนะเป็น combo เปิด buff นะแล้วก็ดอนสเลดเนี้ยผมดอนดอนเลดนะผมก็คือ เอาไว้ใช้มันเป็น passive ที่ เอ่อติดตัวเลยนะผมนะสำหรับคนลงโซโล่อันนี้ควรแนะนำเลยเพราะว่ายิ่งตีนานดอนเลดยิ่ง มีเยอะขึ้น stack ยิ่งเยอะ damage ยิ่งแรงความเร็วโจมตีเยอะมากขึ้นแล้ว buff ต่างๆก็จะแรงมันก็จะเยอะขึ้นมัน buff ทุกอย่างเลยครับผมสำหรับสายคาตานะอันนี้เคยแนะนำว่าให้อัพสิบมาเลย ส่วนวิธีใช้ก็คือ เอ่อก็ตีบอสไปเรื่อยๆบอสกับมอนไอ้บอสกับ mini boss เท่านั้นถ้าเป็นมอนธรรมดาดอนเลดจะไม่ทำงานนะผมนะอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อบางคนเขาไม่รู้นะอันนี้ไม่ต้องอัพก็ได้นะแต่ผมอัพมาลองเฉยๆไม่มีอะไร ต่อไป skill เอ่อ skill Dancer ไอ้อัพอัพไม่อัพก็ได้นะแต่ผมเล่นสายมีดเอเอามีดมาก็เลยอัพมาเล่นนะผมนะก็ เอาเป็นตัวนี้อันเดียวเลยก็คือรับ damage หนึ่งครั้งแล้วก็ทำให้ damage ครั้งถัดไปไม่มีผลแล้วก็ล้างสถานะผิดปกติกับตัวเอง แล้วก็ได้เป็นอมตะประมาณหนึ่งถึงสองวิซึ่งเอาไว้ใช้ตอนแบบว่าจังหวะที่แบบว่าเรากดไอเนี่ยไอ แล้วว่าบอสมัน damage hit แรกไม่แรงแต่ฮิตสองมันเป็นแบบ hit hit รัวๆอะไรเงี้ยอันนี้เหมาะกับการทำอย่างนั้นมันทำให้เราแบบไม่ไม่ตายเป็นง่ายๆคือ skill กันตายนั่นแหละ แต่ใช้ได้บางสถานการณ์เท่านั้นนะอันนี้ก็คืออย่าใช้บ่อย ไม่งั้นคุณตาย <laughs> ต้องดูบอสด้วยนะต่อไป skill ของหอกเอาแค่พี่ออร่าอย่างเดียวเลยพี่ออร่าสิบนะผมก็เอามาเอาแค่เอ่อ เพิ่ม เอส พี ดี นะผมหรือความเร็วโจมตีมันจะเพิ่มให้ หนึ่งพัน เลยนะอันนี้ก็ถือของดี up up มาเถอะ ต่อไป skill นักฆ่า skill นักฆ่านี่ผมก็แนะนำตามผมบอกแล้วนะก็คือ up ไปผม Assassin Slash ผมสิบเลยนะแล้วก็ Back Step ห้านะผมแล้วก็ตามด้วย Picarius นะผมสิบอันนี้แนะนำนะผมนะก็คือของดีสำหรับคาตานะเอาไว้แบบเล่นในทีมเป็นทีมเอาไว้เข้าหลังอะถ้าเราโจมตีด้านหลังอะ damage จะแรงมาก แต่ว่ามันจะแรงแค่บาง skill นะ skill ที่มีผลแรงแน่ๆก็คือของ Plunge Blade นะผมนะเอาไว้ฟันด้านหลังนี่คือจากฟันปกติผมได้เปแปดหมื่นใช่ป่ะผมฟันเข้าด้านหลังก็ได้ประมาณเอ่อสองสามแสนอะไรเงี้ย hit ไอ hit ละสองสามแสนเนี่ยสามฮิตสองสามแสนเนี่ยรวมๆอ่ะก็คืออันนี้จะทำให้บาง skill มันแรงขึ้นแต่มันจะไม่ได้ช่วยพวกดีไวไปแล้วอะไรอย่างนี้แรงขึ้นนะก็ใช้บางใช้ในเฉพาะเล่นเป็นทีมเท่านั้นนะผมแนะนำอันนี้ไม่แนะนำนะผมนะ Shadow Rock อันนี้มาลองเฉยๆคือก็ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลยก็ไม่ต้องอัพนะผมนะ อ่าต่อไปไม่มีอะไรละต่อดู combo combo ผมก็จะใช้แบบง่ายๆอันนี้ไม่ต้องอัพนะผมนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ไปเก็บอ่า combo combo ไอ้ stack ไอ้นี่สำหรับเก็บ combo ไอ้เขาเรียกว่า level combo เฉยๆนะผมนะเอาไว้ใช้ช่วงนั้นผมเลยไม่ได้ใช้ละก็ปิดไว้แล้วกัน ต่อไปอันนี้คือ combo combo สำหรับเอ่อ back step นะผมก็คือ back step แล้วก็กด buff สองตัวก็คือคากิรันชินกับวอคายแค่นั้นแหละแล้วก็อันนี้จะเป็นการแบบพุ่งเข้าไปฟันด้วย Assassin Slash นะผมนะเอาไว้ทำ damage ด้านหลังนะ ที่เห็นในไลฟ์ก็จะทำบ่อยๆอยู่ แล้วก็อันนี้จะเป็น combo combo แบบใช้ ดี วาย นะผมก็ก็จะเป็นด้วย Shadow Slash ครับผมแล้วก็กาลิวเต็มแรงนะผมกาลิวทันเซเต็มแรงแล้วก็ Final เต็มแรงเนาะ ก็ง่ายๆแค่นี้แหละ อันนี้ก็เป็น combo ทดสอบของผมนะแต่ยังไม่ใช้นะผมจะเก็บเก็บไว้ก่อนเพราะว่ารอ อ่า skill บาง skill ก่อนตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะเท่าไหร่นะผมนะก็แล้วก็ skill ที่ผมแนะนำนะผมนะก็เอามาเผื่อด้วยก็คือคอนทนูก็คือ skill Decoy Shooter นะผมนะอันนั้นเอาไว้แยกร่าง แล้วจะช่วยโจมตีเวลาร่างเอร่างร่างแยกมันโจมตีจะช่วยฟื้น เอ็ม พี ด้วยอันนี้ก็ถือว่าอัพมาบางสถานการณ์นะมันใช้ได้แบบบอสที่แบบเคลื่อนไหวน้อยๆก็คือใช้ได้ดีเลยแต่ผมไม่อัพมาเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ ก็เลยแบบว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ อ่าต่อไปจะเป็นเรื่องของสวมใส่ของสวมใส่ก็จะยอมรับผม Combat Knife A บวก S นะผมนะทำไมผมไม่ใช้ดาบคาตานะใหม่ง่ายๆคือมันไม่มีจับเกาะแค่นั้นแหละอันนี้มีจับเกาะแถมให้นะผมสามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่มีจับเกาะถึง damage แรงกว่าแต่คือ คือผมเอาจับเกาะไงคือเน้นเน้นความยืดหยุ่นนะอันนี้คือยืดหยุ่นสุดแล้วถึง เอ ที เค จะอะไร damage จะน้อยกว่าก็จริงแต่ความยืดหยุ่นในการสู้บอสอันนี้ดีกว่า ก็แนะนำนะผมส่วนหินดังโกะก็หินก็ใส่เป็นดังโกะปีศาจนะครับผมราคาอยู่ หนึ่งจุดสองจุดห้า เอ็ม นะผมนะ ก็หาเงินแป๊บๆเดี๋ยวก็ได้เองนะครับผมนะต่อไปมีดที่ผมใช้ก็จะเป็นเอ่อ มีดดาบกรงเล็บมังกรปรสิตนะผมนะ อันนี้เป็นผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะ หาอื่นได้ก็หานะผมผมเอามาเพราะว่าเอาฟื้นฟูเอ็ม พีโจมตีสิบนะผมนะแต่เฮดก็ช่างแม่งไม่เป็นไรผมเล่นหลบได้ไม่มีปัญหาของส่งแบบก็โตโร่นะ ส่วนไอ้ม้วนคาถาก็ไออันนี้ก็ผมแนะนำให้เป็นของเอ่อคาตานะนะผมจะมีเทคตรงนี้ของคาตานะที่เพิ่มเลยโจมตีห้าร้อยอะไรเงี้ยคือผมไม่ผมไม่ได้เอามาเพราะว่าผมไม่มีเงินพอซื้อนะมันแพง ต่อไป เอ่อชุดชุดผมแนะนำเลยชุดสำหรับไอจิแนะนำเลยเป็นชุดออฟนี้ผมนะราคาอยู่ประมาณ สาม เอ็ม นะผมนะแต่อันนี้ผมค้ามาเองก็เลยไม่ไม่เสียตังค์ ก็อยู่ได้ประมาณนี้นะผมนะออฟก็ เอ ที เค แปด เอ จี สิบเปอร์ความเสียหาย critical ยี่สิบเอาไก่เออัตรา critical ยี่สิบห้าความเร็วโจมตียี่สิบเอ็ดนะผมนะแล้วก็ลบไปต่างๆนะผมหินก็ใส่กูเฟอร์ก้าราคาเก้า เก้าร้อย เค นะผมนะก็เอามาถึงจะได้เฮดมาเยอะเกินเหมือนกันก็แต่ว่ามันได้ระยะโจมตีมาค่อนข้างเยอะนะผมก็เลยเอามาเพราะว่ามันถูกแล้วก็ใช้ได้ดีกว่านะเดี๋ยว มีปัญหาเรื่องเฮดหน่อยก็เถอะแต่ว่าก็ใช้ระวังร้อนนิดนึงนะผมนะ ต่อไป เอ่อหมวกแนะนำก็อยู่สองหมวกก็คือหมวกต้นคริสต์มาสสำหรับใครที่มีหมวกต้นคริสต์มาสอยู่แล้วก็ยินดีด้วยครับผมนะก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยตอนนี้ราคากำลังถูกด้วยแต่ว่าฮีวีเลฟิน่าแพงมากตอนนี้สี่ สี่จุดห้า เอ็ม คิดไว้เลยผมไปดูราคาเรียบร้อยแล้วรีวิวเลฟิน่า สี่จุดห้า เอ็ม นะ แต่ถ้าแนะนำหมวกที่ดีกว่านี้ก็จะเป็นของโบเกอร์แมสนะผมนะอันนั้นใช้ได้เหมือนกันจะได้ค่าเจาะเกาะต่ำกว่าแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมค่าเจาะเกาะของคาตานะมันล้นอยู่แล้วเลยไม่มีปัญหาอะไรมากก็ถือว่าเอาเป็นโบเกอร์แมสก็ได้ถ้าใครมีนะผมนะแต่ผมเอาเป็นต้นคริสต์มาสเพราะว่าผมมีอยู่แล้วก็เลยไม่จำเป็นนะแต่ป้ายแหวนที่ผมมีแนะนำถ้าคนมีเงินพอจริงๆก็ นาฬิกาย้อนเวลานะผมนะแต่ถ้าใครเงินไม่พอจริงๆแล้วอยากได้แหวนสองลูกกำไรมาน้ำผมตอบโจทย์มากเพราะว่าเอ่อ ตอนนี้อยู่แล้วถูกตอนนี้กำไรมาน้ำถูกมากนะผมนะอยู่ประมาณ เจ็ด เอ็ม นะแต่ผมซื้อมาแค่นี้พอเพราะว่างบน้อยผมเอามาแค่หมดเวลาไปประมาณ M เดียวเนี่ยแค่เนี้ย M เดียว <laughs> ก็ประมาณนั้นนะผมนะของที่สวมใส่ก็บทอยู่ราวเจ็ดแปดประมาณ เจ็ด เอ็ม นะผมนะก็ไม่ได้หมดมากถือว่า พอหาได้อยู่กันนะผมผมก็ค่อยๆหาเพิ่มทีละนิดทีละนิดทีละนิดก็เลยเดินได้ประมาณนี้ละ อ่า ต่อไปในชิสเตอร์เลตที่ผมจะแนะนำผมมีฟื้นฟู เอ็ม พี เร่งด่วนนะผมล่ามอนนะผมนะแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี เร่งด่วนใส่ไปด้วยแล้วก็สิ่งแนะนำผมยัง drop ไม่ได้เลยตอนนี้ก็คืออ่าการแผดเผาไหม้อันนี้คือไว้ใช้ combo กับของไคริกิจังชินถ้าเกิดเรากด buff นั้นปั๊บเกิดสถานะเผาไหม้ปั๊บมันจะช่วยฟื้นการโจมตี เด้งเด้ง เอ็ม พี ให้ก็คือของดีคือไปหามาเถอะแต่ผมยังไม่ drop ครับมันยังไม่ drop ออกก็เลยแบบ เก้อๆไว้ก่อนแล้วกันนะก็เลยใช้แบบครึ่งๆกลางๆเพราะก็เลยเห็นสภาพก็ผมจะแบบเบรกไปเบรกมานะผมส่วนวิธีการเล่นเดี๋ยวจะบอกอีกทีแล้วกันนะผมนะผมนะ อ่าต่อไปนี่ก็คือการเป็นการสอนเล่นแล้วนะผมนะก็คือ ก่อนจะเปิดบอสแนะนำนะผมนะก็คือ เราให้ถ้าเราไปโจมตีแบบบอสธรรมดาเอ้ยด้วยบอสแบบพวกบอสไม่ใช่ mini boss ผมให้กดโจมตีให้เวลาเปิดแทงเปิดปั๊บให้กดโจมตีก่อนหนึ่งครั้ง เพื่อทำให้เข้าสู่สถานะเอ่อ pattern นะผมหรือ combat นั่นแหละ พร้อมต่อสู้ปั๊บมันจะจะทำให้การหลบอะไรเงี้ยทำให้หลบง่ายขึ้น สามารถ dash ได้อะไรอย่างงี้ buff แรกก็คือเปิดควรเปิดก่อนเลย Quick Aura ผมนะ เพื่อเพิ่ม motion หนึ่งพันแล้วก็ตามด้วย Brave Aura แล้วก็โจมตีหนึ่งครั้งแล้วผมนะ แล้วก็เปิด buff เอสเกตฮารุกิดันกิน แล้วก็อย่าเพิ่งพุ่งไปนะผมให้มันขึ้นสถานะอย่างนี้ก่อนแล้วก็พุ่ง มันจะพุ่งไปอย่างนี้มานี่เห็นไหม เราจะไม่ไม่มันจะไม่เดินมันจะพุ่งไปเลยแล้วมันก็ไปฟันด้วย skill แทงหลังนะผมนะ ส่วนวิธีการใช้ของผมเนี่ยคือ ก็คือเล่นแค่นี้ผมวนๆไปวนมา เวลากด ดี วาย ก็ประมาณนี้ ก็จะได้หนึ่งหนึ่งประมาณนี้ ถือว่านี้เบาเพราะว่าผมเอ่อ buff มันหลุดนะผมนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ใหม่ให้ดูได้ ก็คืออันนี้รอ อันนี้คือ skill ดอลเลตผมมันจะเก็บ stack ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ ใช้กับ mini boss กับบอสได้ แต่มันใช้ไม่ได้นะ อันนี้ใช้ระวังด้วย ถ้าหากสนใส่ก็คือนั่นแหละ คุณเผื่อไปตีมันธรรมดา ไม่ใช่ mini boss หรือบอสนะผมนะ แล้วก็เข้าหลัง นี่ได้ หนึ่งจุดห้า เอ็ม ครับผมนะ เวลาสแปม เวลาสแปมระยะไกลก็ใช้ไปนะผม เห็นไหม damage จะแรงขึ้นประมาณนี้นะ ก็เล่นอยู่ประมาณแค่นี้แหละ วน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 ไป damage ก็จะได้อยู่ราวๆ หนึ่งจุดห้า เอ็ม ถึง สอง สอง เอ็ม อะไรเงี้ย ก็คือจะไม่เกินนี้เพราะว่าเป็นของถูกเนาะ ยังไม่ถึงว่าขั้นสุดแล้วของตอนนี้ก็คือผมมาลองลองด้วยลองผิดลองถูกด้วยก็เลยทำให้ damage มันแปลกๆหน่อยแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะลองทำก็ทำตามที่ผมแนะนำไปนะผมส่วนที่ผมทำไปก็คือไม่ต้องทำตามนะครับ เอาที่ผมแนะนำก็พอเนาะ เดี๋ยวรอบนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่รอบหน้าตอนนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่นะทุกคนไปละ ใครที่มีไอเดียสายอะไรอยากให้ผมลองเล่นก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวผมจะจัดให้ <laughs> ไปละ